สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของช่อง Motherscraft ฝีมือแม่ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะมาแนะนำเทคนิคการประกอบปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กเข้ากับตัวกระเป๋านะคะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีกระเป๋านะคะที่เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ ปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กนะคะ ขนาดความยาวของปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กจะเท่ากันกับ ความกว้างของปากกระเป๋าที่เราถักนะคะ ในคลิปนะคะจะอยู่ที่ 18 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมีกาวนะคะกาวยางนะคะยูฮูนะคะ แล้ว ไขควงปากแบนค่ะเพื่อใช้ในการช่วยนะคะในการ ยัด ขอบปากกระเป๋าค่ะเข้าไปในปากปิ๊กแป๊กนะคะ แล้วก็จะมีครีมค่ะเอาไว้ บีบนะคะปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กนะคะเมื่อเราทากาวติดประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ จะมีแนะนำเป็นเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะก็คือค้อนนะคะ เอาไว้ใช้เป็นตัวช่วยนะคะสำหรับกรณีที่เราถักด้วย เชือกล่มนะคะเพราะว่าเชือกล่มอะค่ะจะมีความหนาแล้วก็ความแข็งอยู่นะคะดังนั้นเราจะใช้ค้อนเนี่ยค่ะช่วยในการทุบนะคะปากกระเป๋าค่ะให้เขามีความแบนแล้วก็มีความนิ่ม ยิ่งขึ้นนะคะจะได้ ใส่ลงไปในตัวปากกระเป๋าปิ๊กแป๊กของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะคะอยากจะขอฝากช่องไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาในช่องนะคะ รบกวนฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องในการผลิตผลงานในคลิปหน้าด้วยนะคะหากทุกท่านเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วค่ะเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการนะคะ ทากาวนะคะลงไปที่ปากปิ๊กแป๊กก่อนนะคะ เราจะกางปากปิ๊กแป๊กออกมาแบบนี้นะคะสำหรับ เพื่อนๆที่ใช้ปากปิ๊กแป๊กเป็นขนาดเล็กนะคะเราจะสามารถทากาวนะคะลงไปได้รอบปากเลยนะคะแต่ว่าในคลิปสาธิตนี้นะคะเป็นกระเป๋าใบใหญ่นะคะใช้ปากปิ๊กแป๊กเบอร์ใหญ่นะคะ18 เซนเราจะแบ่งทาทีละด้านนะคะ ก่อนนะคะโดยเริ่มจากตรงมุมนะคะในการติดขอบปากกระเป๋านะคะ ติดทีละมุมสองข้างแบบนี้นะคะ ค่ะเราจะใช้กาวยูฮูค่ะ หยอดกาวลงไปนะคะที่ เข้าไปให้ลึกนะคะ ให้ห่างกันประมาณสัก 1 เซนถึง 2 เซนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะพักไว้ก่อนนะคะ ทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ให้กาว เซตตัวนิดนึงนะคะ พอ ให้กาวมีความหนืดนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบชิ้นงานกันค่ะ เราก็ ค่อยยัดนะคะ ค่ะ เราเริ่ม ประกอบ ปากปิ๊กแป๊กนะคะ เข้ากับตัวกระเป๋านะคะ โดยเริ่มจากมุมก่อนนะคะ ค่อยๆยัดเข้าไปนะคะ แล้วก็ มุมอีกข้างหนึ่งนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็มา ขอบด้านนอกนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆมาตรง ด้านที่เป็นด้านหน้าของส่วนกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วทิ้งเอาไว้สัก พักหนึ่งค่ะ ให้กาวแข็งตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำใน อีกด้านหนึ่งค่ะ เมื่อกาวด้านนี้แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดกาวอีกด้านหนึ่งกันค่ะ ให้เราเอากาวนะคะ มาหยอด ที่ โครงของ ปากปิ๊กแป๊กนะคะ ห่างกันประมาณ 1-2 เซนค่ะ หยอดไปทั้งโครงเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วทิ้งไว้สัก พักหนึ่งค่ะ ให้กาว เหนียวสักหน่อยค่ะ เพื่อที่ เวลาเราเอาขอบกระเป๋าใส่เข้าไปนะคะ จะได้ไม่ เลอะออกมาด้านนอกนะคะ เมื่อกาวเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ขอบกันค่ะ ให้เราใส่ด้านตรงที่เป็นมุมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจัดนิดนึง ค่ะ ให้เราใส่ในส่วนที่เป็นมุมก่อน ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ไขควงปากแบนนะคะ ยัดลงไปค่ะ แล้วก็มาใส่ด้านข้างนะคะ ยัดลงไปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ที่มุมอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่อยๆดันเข้าไปค่ะ พอเราได้มุมแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงกลางค่ะ เราจะใช้ไขควงปากแบนนะคะ ดันตรงกลาง ของตัวกระเป๋าก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ค่อยๆมา ดันตรงข้างๆออกไปทีละด้านนะ เราก็ค่อยๆดันเข้าไปนะคะ เริ่มจากตรงกลางมาก่อนนะคะ พอเรายัดได้แน่นดีแล้วนะคะ เราก็ทิ้งเอาไว้ สัก 20 นาทีนะคะ สักพักใหญ่ค่ะ ให้กาวเขาแข็งนะคะ แล้วเราจะมาดูอีกด้านหนึ่งค่ะ ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ กาวเขาแข็งดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ครีมนะคะ บีบนะคะ รอบๆปากนะคะ เพื่อที่จะได้แน่นขึ้นค่ะ แต่เราจะมีตัวช่วยนะคะ เป็นผ้าค่ะ เอาผ้าวางปิดลงไปนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยที่ปากปิ๊กแป๊กระหว่างที่เราทำการบีบนะคะ ให้เราบีบนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนตรงที่เป็น ขอบของโครงนะคะ ให้แน่นเข้าไป ค่อยๆบีบนะคะ อย่าเพิ่งบีบสักทีเดียวนะคะ เอาส่วนของ ครีมที่เป็นมุมอะค่ะ กดลงไปตรงส่วนของปากที่เป็นโครงของปากปิ๊กแป๊กนะคะ เราต้องใช้ นิ้วนะคะ สัมผัสช่วยนะคะ แล้วก็บีบกดลงไปค่ะ เราจะค่อยๆบีบแบบนี้นะคะ จนรอบปากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราบีบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราใช้ผ้าด้านเดียวก็ได้นะคะ วางไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะได้มองเห็น ครีมที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกดแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะกดครีมลงไปนะคะ เราอย่าลืมสำรวจด้านนอกด้วยนะคะ ขอบด้านนอกนะคะ ว่า เข้าไปในขอบของโครงปากปิ๊กแป๊กเรียบร้อยหรือยังนะคะ เราถึงจะค่อยมากดปากครีมนะคะ เราถึงจะมากดปากปิ๊กแป๊กนะคะ ด้วยครีมค่ะ เดี๋ยวเราจะกดให้เสร็จด้านหนึ่งก่อนเลยนะคะ จนถึง สุดนี้เลยค่ะ เราก็ใช้ครีมบีบปากปิ๊กแป๊ก มารอบทั้งสองด้านหมดแล้วนะคะ กาวแห้งแล้วเราลองปิดปากกระเป๋านะคะ เราก็ได้กระเป๋าที่เป็นรูปทรง แล้วนะคะ แบบนี้ ค่ะ ปากปิ๊กแป๊กของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปเลยนะคะ ขอบคุณทุก ไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ